ดินแดนอีสาน ตอนตายโหง ครูเต้ยและนาง เมื่อผูกพันกันมากขึ้น และด้วยเพราะครูเต้ยนั้นขยัน มาส่งขนมจีบให้กับนางบ่อยๆ เวลาผ่านไปหลายต่อหลายเดือน ครูเต้ยจึงพาพ่อและแม่ มาจากจังหวัดนครราชสีมา มาสู่ขอนางกับพ่อและแม่ของนาง พ่อและแม่ของนางก็ตกลง งานแต่งจะมีขึ้นในอีกหนึ่งเดือนข้างหน้า ลอยสินและแดง เมื่อกลับมาถึงบ้าน ก็รู้สึกดีใจกับนางและครูเต้ย และคนที่ดีใจกว่าก็คือลอย นันทาลืมครูเต้ยไม่ได้ เพราะครูเต้ยคือรักแรก และที่ทำใจไม่ได้เลยก็คือ นางที่เป็นเพื่อนสนิทกัน ยิ่งนันทาพยายามจะลืมเท่าไหร่ มันก็ยิ่งเจ็บปวดมากขึ้นเท่านั้น เขาไม่รัก ก็ไม่เจ็บปวดเท่าเขารักเพื่อนเรา ยิ่งได้รับรู้ข่าวการแต่งงานของนางและครูเต้ยแล้ว นันทาก็ไม่อยากจะทนเห็นทั้งสองมีความสุขกัน และก็ไม่อยากอยู่หมู่บ้านนี้อีกเลย แต่นันทาก็ไม่รู้ว่าจะย้ายไปอยู่ที่ไหน เสียงของลอยดังขึ้น นันทา นันทา เสียงดังมาจากใต้ถุนบ้าน พี่มาหาอยู่ไหม นันทาได้ยินเสียงนั้น รีบเดินลงมาหา อ้าว พี่ลอย กลับมาตั้งแต่เมื่อไหร่ มาถึงตั้งแต่เมื่อวานแล้ว ลงมาคุยกับพี่ก่อน พี่มีของมาฝากนันทาด้วย นันทานั้นรู้ดีว่าลอยมีใจให้กับตน แต่เพราะนันทานั้นคิดกับลอยเพียงแค่พี่ชายเท่านั้น ใจจริงไม่อยากจะลงมาคุย แต่แค่ลงมาคุยกันตามมารยาท พี่ลอยไปทำงานที่ไหน ไปทำอะไรมาบ้าง นันทาอยากรู้จัง ลอยยิ้มกว้างก่อนจะตอบนันทาไปทั้งหมด เกี่ยวกับงานที่ตนทำ นันทาอยากไปหางานทำบ้างจังพี่ลอย ไม่อยากอยู่ที่หมู่บ้านแห่งนี้อีกแล้ว ไม่ดีหรอกนันทา นันทาเป็นหญิง ข้างนอกมันอันตรายนัก คนในเมืองขี้ตั๋ว ไว้ใจไม่ได้สักคน อ้าว แต่พี่เป็นชายจึงเอาตัวรอดได้ง่าย แต่ถ้านันทาอยากไปทำงานจริงๆ ก็ต้องไปกับพี่ แต่งงานกับพี่ พี่จะคอยดูแลนันทาเอง นันทานิ่งเงียบไปสักครู่ แล้วจึงเอ่ยขึ้นว่า พี่ลอยรู้เรื่องของนางหรือยังคะ เรื่องที่นางจะแต่งงานกับครูเต้ยนะหรือ พี่รู้ข่าวแล้วจ้ะ นันทานั่งน้ำตาซึม น้ำตาคลอเบ้า นันทารู้สึกไม่ค่อยสบายใจเลย จึงบอกกับลอยไปว่า พี่ลอย นันทารู้สึกไม่ค่อยสบาย ขอตัวไปนอนก่อนนะ พูดจบ นันทาก็เดินขึ้นบันไดไป โดยที่ไม่สนใจ ลอยที่นั่งอยู่ที่แคร่ใต้ถุนบ้านเลย ลอยนั่งซึมสักพัก ก่อนจะวางของฝากที่เป็นเสื้อลูกไม้เนื้อดี สีชมพู ลอยวางไว้ ก่อนที่จะเดินจากไป ในเช้าวันต่อมา นันทาเดินถือเอาตะกร้าผ้า เพื่อนำผ้าไปซักแต่เช้า ข้าวปลายังไม่ทันกิน บวกกับนอนไม่ค่อยหลับมาหลายคืน เมื่อเดินไปถึงท่าน้ำ ที่เป็นลำห้วยที่น้ำไหลผ่านในหมู่บ้าน นันทาที่กำลังจะวางตะกร้าผ้าลง แต่ทุกอย่างก็ได้วูบดับไป ตุ้ม เสียงเหมือนลูกมะพร้าวที่มีต้นอยู่ติดริมห้วย หล่นลงสู่ลำน้ำ นันทารู้สึกตัว แต่ก็สายเกินไป หายใจเอาน้ำเข้าเต็มปอดและเต็มกระเพาะ ดวงตานั้นเบิกโพลง นันทาตะเกียกตะกายขึ้นสู่เหนือน้ำ แต่ก็สายเกินไป เพราะความทรมานจากการที่อยู่ในน้ำ และไร้ซึ่งอากาศหายใจ เป็นความทรงจำครั้งสุดท้ายของนันทา ก่อนที่ทุกอย่างจะวูบและมืดไป สายของวันนั้น แม่ของนันทาเดินมาตามหา เพื่อที่จะเรียกนันทานั้นไปกินข้าว แม่ของนันทาตะโกนเรียกนานเท่าไหร่ก็ไม่เจอ เมื่อเดินมาถึงท่าน้ำ ก็ไม่เจอกับลูกสาวของตนเลย เห็นเพียงตะกร้าผ้าที่ลอยอยู่เหนือน้ำ และเสื้อผ้าบางตัวเท่านั้น เพราะเสื้อผ้าและผ้าถุงหลายตัวได้ลอยไปไกลเสียแล้ว นันทา นันทาลูกอยู่ไหน นันทาเอ้ย เสียงของแม่นันทาเรียกหาลูก แต่ในใจนั้น นางก็อดหวั่นใจไม่ได้ว่า ความโชคร้ายอาจเกิดขึ้นกับลูกสาวของตน แม่ของนันทาจึงวิ่งไปถามชาวบ้าน ที่กำลังจะกลับหลังจากที่เก็บตาข่ายดักปลา เห็นนันทาลูกสาวฉันไหม ลุงคนนั้นหยุดเดิน พร้อมตอบไปว่า ไม่เห็นเลย เห็นแต่เสื้อผ้าใครก็ไม่รู้ ลอยมาติดที่มองดักปลาฉัน นันทามันหายไป เห็นแต่ตะกร้าผ้าที่ลอยอยู่ แต่ฉันไม่เห็นลูกมันเลย ช่วยฉันตามหาลูกทีนะ เหรอ นันทามันออกจากบ้านมานานหรือยังล่ะ นานหลายชั่วโมงแล้วจ้ะ ตั้งแต่เช้ามืดแล้ว ถ้าจะไม่ดี แล้วฉันจะไปตามชาวบ้านมาช่วยนะ นันทาเอ้ย นันทา กลับบ้านเถิดลูก พ่อรอกินข้าวอยู่ ไม่นาน ชาวบ้านหลายสิบคน ก็ได้มาช่วยกันตามหานันทา รวมถึงลอยก็ด้วย ขออย่าให้เป็นอย่างที่พี่คิดเลยนะนันทา ลอยพูดออกมาคนเดียว ก่อนที่จะดำน้ำลงไป เพื่อดูสิ่งที่ผิดปกติ เพื่อจะมีอะไร หรือร่างของนันทาอาจจะอยู่ในนั้น แต่ก็ไม่เจอสิ่งใด ทุกคนช่วยกันดำน้ำหาก็ไม่เจอ ทุกคนจึงโล่งอก เพราะพยายามดำหาเท่าไหร่ก็ไม่เจอร่างของนันทา ทุกคนจึงปักใจเชื่อว่า นันทาอาจจะไปทำอะไรอยู่ที่อื่น หรือไม่ก็โดนฉุดไป ชาวบ้านจึงออกตามหาจนทั่วหมู่บ้าน จนมืดค่ำก็ไม่เจอ จึงได้แยกย้ายกันกลับเข้าบ้านใครบ้านมัน สายของวันต่อมา นางได้นำเอาเสื้อผ้ามาซัก พอสายแล้วก็มีหลายบ้าน เริ่มทยอยออกมาซักผ้า และอาบน้ำกัน เนื่องจากอากาศที่ร้อน ในขณะที่ทุกคนกำลังตั้งหน้าตั้งตาซักผ้าอยู่นั้น สาวเจ้าหนึ่ง ก็เห็นร่างของนันทา ที่ลอยคว่ำหน้าอยู่ เพราะจำเสื้อของนันทาได้ อ้าว นันทา นั่นนันทาใช่ไหมทุกคน รีบมาดูเร็วๆ ทุกคนจึงรีบลงน้ำไป รวมทั้งนางก็ลงไปด้วย นางพลิกร่างของนันทาขึ้น ก็ต้องตกใจแทบเป็นบ้า ร้องไห้เสียใจ ทุกคนตกใจและร้องไห้พร้อมทั้งเสียขวัญกันอย่างที่สุด โถ นันทาไม่น่าเลยจริงๆ ไม่น่าอายุสั้นเลย บรรยากาศของความโศกเศร้า ก็มีอยู่ทั่วทั้งหมู่บ้าน และงานศพก็ได้มีขึ้นที่บ้านของนันทาเอง เพราะชาวอีสานจะนำศพไว้ที่บ้าน หากตายโหงจะนำศพไว้ที่บ้านหนึ่งคืน หากสิ้นอายุขัยตามปกติ จะตั้งศพไว้ที่บ้านสามวัน แล้วจึงค่อยแห่ขบวนศพ เพื่อไปเผาที่วัดในตอนบ่าย เมื่อวันและคืนอันเศร้าโศกได้ผ่านพ้นไป ในบ่ายของวันต่อมา ชาวบ้านจึงแห่ขบวนศพเพื่อไปเผาศพที่วัด และในสมัยก่อน เมรุเผาศพยังไม่มี สัปเหร่อพร้อมด้วยชาวบ้าน จึงช่วยกันก่อกองฟอนเผาศพขึ้น คือนำเอาไม้ฟืนขนาดใหญ่ มาวางเรียงและก่อขึ้นให้เป็นเชิงตะกอนชั่วคราว เพื่อใช้เผาศพ แล้วงานศพก็ได้สิ้นสุดลง โปรดติดตามตอนต่อไป